สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บแน่นอนนะครับ เจอพวกเราสองคนนะฮะ นี่คือเทป Play Hard Talk นั่นเองนะฮะ
เจอกันครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องแนะนำอะไรกันมากนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นชื่อเอาก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าประเด็นที่เราจะพูดวันนี้น่าสนใจมากครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะพูดเสียงดังไม่ได้
ฮะ
ใช่ ผมล้อเล่นนะครับ คราวก่อนนะฮะ ถ้าเกิดเครียดไม่มากพอคราวนี้เรามาเครียดหนักกันอีกนะฮะ หนักมากครับ เพราะว่าคราวนี้จะเป็นการพูดถึงวิถีทหารครับ แต่เป็นวิถีทหารภายในเกมนะ ย้ำก่อน ย้ำก่อนอีกครั้งนะฮะ Play Hard Talk เป็นเรื่องของเกม เกมนะ เกมล้วนๆนะไม่ได้อะไรมาก
ครับ
แต่เผอิญว่าผมมีการพูดคุยกับพี่กู้แล้วรู้สึกว่าทหารเข้ามามีส่วนร่วมในเกมมาก แล้วก็เกมส่วนใหญ่
มีส่วนร่วมกับชีวิตประจำวันเรามาก
อันนั้นก็เรื่องหนึ่งครับผม
<laughs>
แต่ว่าประเด็นสำคัญคือเกมที่มี
อืม อ่า
title เป็นทหารดังๆก็มากมายนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พอมาคุยกันแล้วเออน่าสนใจมีหลากหลายประเด็นมากที่อยากให้คุยกัน
ครับ
ครับผมงั้นผมเริ่มเลยแล้วกันพี่กู้อ่าเรียกว่าทหารเนี่ยในมุมมองของเกมเนี่ยมันมีแนวแบบเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างครับพี่
อืม ก็จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อทหารในวิดีโอเกมเนี่ยก็น่าจะเห็นกันบ่อยนะครับแทบจะมีมีแทรกอยู่ในตัวเกมเยอะมาก
อืม
มันก็จะเนื้อเรื่องก็จะวนเวียนอยู่กับระหว่างหนึ่ง
อืม
เราเป็นทหารกับสองเราไปสู้กับทหารก็จะก็จะประมาณนี้ใหญ่ๆทีนี้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทหารที่ตัวถูกขับออกมาเด่นชัดน่ะคือเวลาที่เราสู้กับผู้ร้ายซึ่งมีลักษณะเป็นเผด็จการเป็นทาสเป็นมหาอำนาจที่มีการปกครองโดยระบอบลัทธิทหารเป็นหลัก
อืม อืม
ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ฝ่ายที่เป็นพระเอกเราได้เล่นเป็นทหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงความกล้าหาญวีรกรรมที่มันแบบ
ครับ อืม
โดดเด่นการเสียสละหรืออะไรอย่างนี้อ่ามันก็จะเหมือนแบบว่าคู่คู่กันประมาณนี้
ครับ ครับ อ่าโอเคเสร็จแล้วงานนี้ฮะเราก็จะมาคุยกัน
ครับ
ผมชอบมากก็คือในซีรีส์ของซีรีส์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะ Call of Duty Battlefield Medal of Honor
อืม อ่า ครับ
อย่างนี้ที่เราเรียกว่าเป็นแนวทหารแบบปฏิบัติป่ะแบบเข้าลุยอย่างนี้ป่ะ
อ่ามันเป็น shooting มันเป็น first person shooter คือถ้าจะบอกว่ามันเป็นแนวที่มันเหมือนกับว่าเน้นหนักไปทางการเขาเรียกว่าอะไรรูปแบบปฏิบัติของทหารก็ใช่
ครับ อืม
คือทหารจะบุกตะลุยเข้าไปในเอ่อสนามรบยังไงเข้าไปในตัวอาคารยังไงแบบอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
แล้วมันก็จะมีพวกที่เอ่อพูดถึงรายละเอียดรวมๆเช่นการ manage การจัดการจัดการกองทัพอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ก็มีเหมือนกัน
โอเคเสร็จแล้วอันนี้ทั้งสาม title เนี่ยครับพอดีผมมีการคุยกับพี่กู้แล้วผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ยทั้งสาม title นี่มันน่าสนใจมากโอเค Battlefield นี่ชัดเจนแล้วเพราะเป็นทั้งยุทโธปกรณ์ทั้งหน่วยทั้งอะไรนี่แยกชัดเจนมากการเล่นกันเป็นทีมทีมเวิร์กการบุกเข้าไปของการเรียกว่าการทำแต้มแล้วกันเดี๋ยวใช้คำนี้เดี๋ยว
ครับ อืม อืม อ่า
การรบศิโรราบกันจะดูโหดร้ายไปเอาเป็นว่าก็คือมันก็คือทหารชัดเจนมากแต่ตานี้มันจะมีเรื่องของเนื้อเรื่องเข้ามา
อ่าฮะ อืม
ผมผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะฮะไม่อยากจะเอ่ยเอ่ยถึงว่าเป็นใครนะฮะก็เอาเป็นว่าใครที่รู้จักผมก็รู้จักกันแล้วกันว่าเขาคนนี้ดังมากนะฮะก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยชอบเล่นแนว เอฟ พี เอส กับแฟนเขาด้วยนะฮะตอนนี้เพิ่งมีลูกหนึ่งแล้วเสร็จแล้วอันนี้ประเด็นคืออย่างนี้ฮะเขาถึงขั้นเอ่ยปากบอกผมว่าเออเซียนรู้เปล่าว่าเขาร้องไห้ให้กับ
อ๋อ
Medal of Honor ด้วยภาคล่าสุดเนี่ยมันเป็นยังไงอะพี่มันทำไมมันถึงขนาดนั้น
คือเนื้อเรื่องของ Medal of Honor เนี่ยครับประมาณย้อนกลับไป
ครับ
สองภาคล่าสุดมันคือภาคอะไร Warfighter กับภาคก่อนหน้านี้เป็นภาค reboot สองภาคนี้จะเอาประสบการณ์จริงของทหารสหรัฐที่ไปรบในสงครามอัฟกานิสถานตั้งแต่ช่วงหลังเอ่อเหตุการณ์
ครับ อ่า หืม
สิบเอ็ด กันยา
ในวันวัน
อ่าในเลเว่นที่
ครับ
อเมริกามีการถูกเครื่องบินชนตึก World Trade Center
โอ
หลังจากนั้น้เขาก็มียกทัพไปบุกอัฟกานิสถานก็จะเป็นเขาเอาเหตุการณ์
ครับ
operation ณตรงนั้นเอามาทำเป็นเนื้อเรื่อง จำลองมานะมีดัดแปลงบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้
อืม ครับ
ให้ให้ตรงกับเหตุการณ์ในเกมครับผม
ครับเสร็จแล้วอันนี้ปุ๊บพี่พูดถึงเรื่องของรูปแบบการปฏิบัติการในเกมมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเหมือนกับณปัจจุบันที่ใช้
อืม ใช่ฮะ คืออย่าง Medal of Honor อย่างในเหตุการณ์รบในปัจจุบันก็ตามเนี่ยนะ คือรูปแบบการรบของอเมริกาเขาเปลี่ยน คือจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไปอาจจะไปยึดติดกับภาพสงครามโลกที่มีการนำกำลังพลจำนวนมากบุกเข้าไปในสนามรบไปปะทะกับข้าศึกที่มีแนวป้องกันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ทุกวันนี้สงครามมันไม่ใช่แบบนั้น มันคือการที่เขาส่งทหารแทรกซึม ปะปนอยู่ไปในพื้นที่ที่เป็นเป็นพื้นที่ที่เขาต้องปฏิบัติการ
อื ม
อย่างเราเห็นฝรั่งตัวสูงๆใหญ่ๆเงี้ยไว้หนวดไว้เคราออกมา
ครับ อ่า
โพกผ้าออกมาก็เหมือนคนในพื้นที่เลยปะปนพูดภาษาเขาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้วิธีการค้นหา
ครับครับ อืม
สืบข่าวแล้วก็เข้าปฏิบัติการในเฉพาะจุดที่จำเป็น
อืม
อ่าเพราะด้วยรูปแบบการรบมันมันเปลี่ยน
อืมโอเคคือกำลังจะบอกพี่กำลังจะบอกว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนจากการบาดเจ็บหรือล้มตายกันจำนวนมากเนี่ย
อ่า
ให้เหลือน้อยที่สุด
ใช่เพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่ ให้คุณค่ากับชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชีวิตทหารที่เขาไม่สามารถเอามาสิ้นเปลืองเยอะๆในสนามรบได้
มันมันสะท้อนให้พี่เห็นยังไงหมายถึงวัฒนธรรมของพวกเขาเลย
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมของเขาที่เอ่อค่อนข้างที่จะคือคนทางบ้านเขาด้วยอะคือรัฐบาลเขาทำอะไรคนทางบ้านเขามีมีปากมีเสียงเหมือนกันว่าทำไมถึงส่งลูกหลานฉันไปตายในสงครามที่อยู่ห่างไกลบ้านและมันอาจจะดูไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาอ่าเพราะเพราะฉะนั้น
อืม โอ้ อ่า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 
คนเขาตายแค่ไม่กี่ร้อยไม่ไม่ไม่กี่ร้อยคนหรือไม่กี่สิบคนก็ตามแต่สำหรับเขาคือมันเป็นเรื่องใหญ่มากและยิ่ง
มันคือชีวิตอะเนาะ
ยอดมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยคนก็จะเริ่มแบบเฮ้ยถอนถอนกำลังกลับมา อย่าเอางบประมาณและกำลังคนทรัพยากรที่มีค่าของชาติไปใช้กับอะไรอย่างนี้เลยอะไรแบบนี้
โห นะครับผมโอ้นี่น่าสนใจมากก็คือเกมเนี่ยเขาก็ไป
ครับผม
study จากของจริงเลยเนี่ยเอามาใช้เป็นจำลองรูปแบบ
ครับ คือมันอย่างอย่างที่เราเคยพูดกันในเทปที่แล้วด้วยว่าเกมเนี่ยมันบอกอะไรเราเยอะมากกว่าแค่ว่าคุณเล่นเอาบันเทิง
ครับ อืม
เรารู้ว่าภารกิจนี้ mission นี้ด่านนี้เราต้องเดินทางจากจุด A ไปจุด B มีทหารออกมาตรงไหนบ้างกี่คนยิงให้ตายหมดแล้วจะผ่านไป
อืม อืม
ถ้าคุณมองเจาะลึกลงไปข้างใน คุณจะเห็นถึงโครงสร้างวัฒนธรรม
อืม
โครงสร้างการทางความคิด
อืม
ของรากที่มาของเขาของ developer ของที่มาต้นทางของตัวเกมว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรและมันสื่ออะไรและมันมีอะไรแอบแฝงอยู่ตรงนั้นบ้าง
จริงๆบางคนบางจริงๆน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะเดินผ่านแค่จุดจุดนี้ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีหรอกแต่
อะไรอย่างนี้
developer เอยหรือทีมสร้างเอยต้อง survey ต้องดูศึกษาพื้นที่
อ่า
สร้างจำลองให้น้องๆรู้สึกว่ามันใช่
ใช่ครับ คือเขาเก็บรายละเอียดดีมากนั่นแหละ คือปืนแต่ละกระบอกอย่างนี้เขาต้องมานั่งอัดเสียงทีละกระบอกเพื่อที่ให้รู้ว่าเวลายิงออกมาแต่ละนัดเสียงมันเป็นยังไงเสียงแชะเวลาหมดจากกระสุนหมดของแต่ละกระบอกมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือแต่อันนั้นคือความตั้งใจที่เขาตั้งอยากให้เราอยากให้เราได้ได้สัมผัส
โอ้โห ครับกระสุนหมดแต่ละก็แบบไม่ไม่เหมือนกันใช่ครับ โอ้โห ครับ
แต่ทีเนี้ยโครงสร้างรอบๆเนี่ยบางทีมันไม่มีบอกอยู่ในเกม
อืม
มันคือความสนใจของเราเองมากกว่าที่จะศึกษาเจาะลึกลงไปว่ามันมีอะไรบอกอยู่อะไรอย่างนั้น
ครับ อืมเป็นไงฮะอันนี้เริ่มเริ่มนะฮะเดี๋ยวทีละนิดทีละนิดนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวของแรงกำลังมา
ครับ
ต่อมาฮะ Call of Duty Call of Duty นี่ผมไม่รู้เลยจนกระทั่งผมมาฟังพี่กู้พูด
ครับ
เกี่ยวกับการเชิญชวนว่าเป็นทหารนี่ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดมันคืออะไร
อ่า คือ Call of Duty เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่มีการใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านทหารมาเป็นมาเป็น consult ระหว่างการพัฒนา คือคือเขาจะมาให้ความรู้เพื่อให้ให้เพื่อแบบว่าอ่าบอกว่าเทคโนโลยีแบบนี้ในเกมเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
หรืออะไรที่มันใกล้เคียงเพื่อให้มันเกิดความใกล้เคียงกับความเป็นจริง แต่ประเด็นสำคัญของ
ครับ
Call of Duty เนี่ยซึ่งมันมีแอบแฝงงานโฆษณาอยู่มานานมากแล้วอะคือกองทัพสหรัฐเหมือนกับสอดแทรกพอคุณพอเวลาเราเล่นเกม
ครับ
Call of Duty เรารู้สึกเท่เท่จังเลย
อืม
เหตุการณ์มันตื่นเต้นเร้าใจระเบิดตูมตามอะไรอย่างนี้แล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยดี
อืม
อยากเป็นทหารสมัครสิครับ คือ
โอ
โฆษณา Call of Duty หลาย
้
ๆ ตัวแม้กระทั่งแบบเอ่อหรือกองทัพก็ตาม
ครับ
เขาใช้เกม Call of Duty เป็นเครื่องมือในการโฆษณาชวนเชื่อ
อืม
เรียกให้คนมาสมัครทหารกับเขาอืม
โอ้โหแฝงลงไปในตัวเกม
ใช่ฮะคือมัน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 ทำให้เกิดความฮึกเหิม
อืม
รักชาติหรือแสดงให้เห็นความเสียสละหรือความเท่หรือจะอะไรก็แล้วแต่มันไปโดนตรงไหนของคุณน่ะคุณไปโดนว่าเราได้ทำเพื่อชาติหรือคุณจะไปโดนว่าเราได้ถือปืนเท่จังเลยแล้วก็สมัครเป็นทหารเลย
อืม โอ้ เรื่อง เรื่องนี้น่าคิดเพราะว่าผมก็มักเราก็มักจะเห็นในโซเชียลนะครับน้องๆก็คือเราก็มักจะเห็นว่าแบบมุมมองทหารกลับบ้านทุกคนมีเกียรติทุกคนแบบรู้สึกแบบดีใจที่ได้เป็นเออเออเอออันนี้อันนี้ผมยอมรับว่าเออมันมันช่วยได้จริงๆนะฮะเสร็จแล้วอ่ะโอเคอันนี้อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเกมในมุมมองทหารที่อาจจะเป็นภาคปฏิบัติ
ครับ ครับ
อาจจะแบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะยังไม่ค่อยลึกซึ้งเท่าไหร่งั้นผมขอเข้าประเด็นเลยอันนี้มีมีอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ชัดมากอันนี้น้องๆครับไปด้วยกันนะครับคราวนี้เราจะไปด้วยกันนะครับ
ไปครับ พูดแล้วใจคอไม่ค่อยดีอย่างนี้
เพื่อเขาเรียกไปไงมันเรียกไปไหนสักที่หนึ่งอะนะครับอ่าโอเคผมล้อเล่นนะฮะเกมหนึ่งที่อ่าโอเคเราพูดกันก็คือ
อืมอืม ครับ
Tropico นั่นเองนะฮะ tropico 5 เนี่ยเราโดนอ่าพูดตรงๆก็คือโดนแบนเพราะว่าอ่าตามตามกระแสข่าวที่บอกนะตามกระแสข่าวที่เขาให้กันก็คือโดนแบนเพราะขัดความมั่นคงอะไรอย่างนั้นเสร็จแล้วผมอะคุยกับพี่กู้แล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับที่เราคุยกันในทริปแรกอยากเสริมความเข้าใจก่อนเพิ่มความเข้าใจกันก่อน
อืม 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 ครับ
เขาผู้ใหญ่อาจจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอันนี้อันนี้อยากคุยกับพี่กู้นิดนึง
ครับ คือโทปิโก้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างของการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันระหว่างระหว่างคนอย่างอ่าจะเรียกว่าอะไรตัวเกมเมอร์เอง
อืม
ทีมพัฒนาเองแล้วก็คนที่เป็นห่วงว่าประเด็นเนื้อหาของเกมจะไป
อืม ครับ
จะไปก่อกวนทำให้เกิดความไม่สงบวุ่นวายอะไรในสังคมหรือเปล่าคือตัวเกมโทปิโก้เนี่ยถ้าใครที่ได้เล่นนะฮะจะเข้าใจ
อืม
point ของเขาว่ามันเป็นเรื่องตลกล้อเลียนล้อเลียนอำนาจทหารอำนาจเผด็จการ
ครับ
คือเอ่อในวัฒนธรรมเกมวิดีโอเกมของฝรั่งตะวันตกเนี่ย
ครับ
ระบอบเผด็จการถูกเป็นถูกทำให้เป็นผู้ร้ายอะไรก็ตามที่เป็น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 
อืม
absolute ขนาดนอกเรื่องไปนิดๆออกนอกเกมไปเป็นอย่าง Star Wars เงี้ย
อ่า
อ่า Only Sith do thing
อ่า
absolute คือมีแต่ Sith เท่านั้นแหละที่
ที่
ที่จัดการทุกอย่างแบบ
อ่าอ่า
absolute คือไม่มีการฟังไม่มีการทัดทานนี่คือนี่คือความเลวร้ายที่สุดในสังคมตะวันตกมองว่าคุณจะจัดการอะไรทุกอย่างโดยที่ไม่ฟังคนอื่นเลย
อ่า ครับ ไม่ได้
นี่คือเรื่องที่แย่ที่สุด
อ
มันเป็นบ่อเกิดแห่งความชั่วร้ายต่างๆอะไรก็ตามที่เถียงไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้อะไรนี้แย่หมดโทปิโก้จับเรื่องนี้
ื ม ครับ ครับ อืม
มาแซวแรงๆ
อ่า
อ่ามาแซวแรงๆจนถึงขั้นว่าไร้สาระอะ
ครับผม ครับ
แรงจนแบบจนจนดูแล้วแบบมันไม่เป็นจริงหรอกอะไรเงี้ยประเภทแบบมีมีการแบบจะมาขึ้นภาษีเพื่อที่ทางรัฐจะต้องเอาเงินไปสร้างพระราชวังใต้น้ำหรือเวลามีผู้แข่งทางการเมือง
อ่า <laughs> โอเคโอเค
จะมาลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยคุณจะเก็บมันหรือมันจะเนรเทศมันออกนอกประเทศ
ครับ อ่า
หรือจะแบบใส่ความมันใช้สำนักข่าวใส่ความมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือมันโดยโดยเนื้อหาจริงมันทำมาตลกครับ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าได้เล่นเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นเกมตลกมันมันไม่ใช่เกมแบบซีเรียสแบบอะไรขนาดนั้นหรอก
เกมนี้ก็น่าจะมี rate ใส่ไว้อยู่แล้วป่ะพี่พูดถึงพูดถึงเออเราก็มันก็น่าจะกรองได้ระดับหนึ่งแต่หรือว่าบ้านเราระดับการเช็ค
มี จริงๆจริงๆเกม
rate ไม่มีไม่มีความหมาย
โอ้โหแค่รายการทีวียังบ้าๆบอๆจะมาเอาอะไรกับเกม
<laughs> ขอบคุณมากนะครับบอกแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มชกแล้วนะครับผม
คือ คือจริงๆเกมนี้น่าสนใจน่าจะมีการนำไปศึกษาได้ในหลายประเด็นมากใครบอกเอ่อเอาเกมไปเขียน
ครับ
thesis แต่ผมเห็นจากคอมเมนต์
อ่าอ่าอ่า
เทปที่แล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยผมทำวิจัยเรื่องพวกนี้น่าทำนะครับว่า
อืม
ทำไมเพราะเหตุใดเอ่อเผด็จการทหาร
อืม
ถึงเป็นผู้ร้ายทั้งหมดเลยในทุกเกมทำไมประเด็นพวกนี้ถึงเป็นประเด็นอ่อนไหว ในสังคมบ้านเรา
อืม
และทำไมในสังคมตะวันตกถึงกลายเป็นเรื่องตลกเขาถึงเอาจับมาทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่แบบงี่เง่าอะไร้สาระไม่ต้องสนใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ ครับ แต่คุณก็ควรรู้ไว้ ไม่ใช่ว่าแบบ
มันมันเป็นจำเป็นต้องรู้เพราะเพราะอย่าไปคิดว่าอุ้ยประเทศห่างไกลไม่เกี่ยวกับฉันไม่เกี่ยวกับเรา
อืม อืม
เราอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ครับ
บ้านหลังใหญ่ที่เรียกว่าโลก
ครับ
แล้วคุณหนีไปนอกโลกนอกบ้านหลังนี้ไม่ได้ด้วย คือไม่พอใจออกไปจากที่นี่ซะคุณทำไม่ได้คุณทำไม่ได้อะ
<laughs> มันไม่ใช่นะครับโอ้ เออ ก็ถูกนะครับ ถูกนะครับ เพราะว่าจริง ๆ ก็ต้องยอมรับว่า คือเกมเนี่ยเขาก็ถูกสร้างมา อ่า ด้วย ด้วยธีม หรือว่าด้วยแนวความคิดที่ว่าให้เราปกครอง ให้เราเลือก
ใช่
อ่า เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยด้วยความอิสระตรงนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจที่ทำให้ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็ เอ่อ อ่อนไหวต่อรูปแบบแบบนี้
เพราะกลัวทางเลือก
เออ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้แล้ว
แต่ว่าแน่นอน แน่นอน แน่นอน มันมี มันมีผล มันมีผลกับเรานะฮะ แล้วก็เลย
อ่า
ก็เลยส่งผลมา เสร็จแล้วอันนี้ อ่ะ โอเค แล้วมุมมองอะพี่ มองกลับไปบ้างแล้ว ตอนนี้เรามอง เรามองออกมา เรามองกลับเข้าไปบ้าง แล้วมุมมองของเกมเมอร์ที่มีต่อทหาร นักมุมมอง นักพัฒนาที่มีมี
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่า อ่า ต้องการจะสื่ออะไรถึงคนเล่นเกม
ถ้าเรามองเรามองกลับไปในสายตาของคนนอกเหมือนมองกลับเข้าไปในตัวเกมเนี่ยนะ
ครับ
คือผมมองว่าเริ่มต้นเลยอย่างแรกก็คือมันไม่มีหรอกผู้ร้ายแบบในเกมที่แบบเป็นเผด็จการแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเหยียดคือแม้ตัวพลทหารของเขาอ่ะก็คือคนธรรมดาที่ปะปนกันอยู่ในสังคมของเราเขามีลูกเขามีเมียเขามีญาติพี่น้องซึ่งอาจจะนั่งอยู่ใกล้กับเราอยู่ข้างบ้านติดกับเราหรือเป็นคนในสังคมคนในโรงเรียนคนในที่ทำงานไอ้นี่พ่อเป็นทหารไอ้นู่นพ่อเป็นน้าเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นคุณจะไปไปมองเขาโดยเหมือนกับเอาศักดิ์ศรีความต่ำไปให้เขาอะตั้งแต่เริ่มต้นอะมันผมว่ามันก็เริ่มมันไม่ถูกแล้ว
อืม ครับ อาๆ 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 อืม ครับ
คือบางทีอะเขารู้รู้ผิดชอบชั่วดีไม่ต่างจากคนทั่วไป
ครับ ครับ
อ่าเพียงแต่ว่ารูปแบบการทำงานของสายงานทหารการปกครองระบอบทหารที่ให้ความสำคัญกับคำสั่ง
อืม สั่ง ใช่ครับ
และลำดับยศ
อืมชัดเจนอะอืมอืมๆ
คือนาย สั่งลงมาเป็นอะไรมันสำคัญกว่าเหตุผลมันสำคัญกว่าทุกอย่างเพราะถ้าต่อให้คำสั่งนั้นมันทำให้เกิดความสูญเสียแต่ภารกิจเป้าหมายสำคัญที่สุดถ้าภารกิจสำเร็จในความสูญเสียที่ยอมรับได้เขาก็จะทำนั่นคือนั่นคือความคิดของทหาร
อืม ครับ ครับ
ในแบบนี้ภารกิจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นบางทีเขารู้ผิดชอบชั่วดีครับเขาคนปฏิบัติรู้ผิดชอบชั่วดีแต่ว่าเขาขัดคำสั่งไม่ได้เขาถูกสอนมาเป็นแบบนี้เขาถูกเพาะบ่มมาเป็นแบบนี้อ่าเพราะฉะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เราทางเดียวนะมันคือการทุกอย่างมันคือการสื่อสารสองทาง
อื ม ครับ ถูก
เรามองเข้าไปแบบนี้เขาจริงๆเขาก็ควรจะต้องมองเราแบบนั้นเหมือนกัน
อื
แต่เขามองเราแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่อง
ม ครับ อืมผมชอบมากเลยนะฮะจริงๆตอนตอนก่อนที่เราจะมาถ่ายรายการเนี่ยมีการคุยกันนอกรอบแล้วผมชอบนิยามที่ที่พี่กู้พูดนะฮะจริงๆทหารน่ะก็คือคน
ใช่ครับ
ก็คือคนเหมือนเรานี่แหละอย่าแยกระหว่างคนกับทหารถ้าเอามารวมกองรวมกันมันก็คือคนเหมือนกัน
คือจะบอกว่าไอ้เกมพวกนี้บางคนก็เป็นเป็นเป้าการใส่ร้ายของความรุนแรงอยู่บ่อยๆคือมันทำให้เราเห็นค่าชีวิตคนหนึ่งคนน้อยมาก
ครับ อืม
เพราะบอททุกตัวที่เดินออกมาคือ เอ ไอ ให้เรายิงมาป้างป้างป้างเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันเหมือนแบบว่าถ้าเรื่องจริงมันคือหนึ่งชีวิตที่ปลิวไปมันมันไม่ใช่เรื่องเล็กอ่ะ
ครับ
อ่าทีนี้มันก็ย้อนแบบที่ผมพูดนั่นแหละว่าเราเสพมันในฐานะความบันเทิงได้เพราะหนังที่แบบยิงกันไส้ให้แตกอะไรแบบนั้นก็มี
ครับ <laughs> กระจุยกระจายก็มี
ก็เอามันอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องต้องอย่าลืมว่าเรื่องจริงแล้วทุกคนเป็นคน
ครับ อ่า ใช่
ที่มีชีวิตมีอารมณ์เหมือนกันหมด
ใช่ครับงั้นโอ้โหถ้าพี่พูดมาเรื่องนี้นี่ผมต้องเข้าประเด็นเรื่องความรุนแรงเลย
อืม
งี้ที่ข่าวขยี้จังแล้วชอบแบบไป search เจอจังว่าคนทำร้ายคนอันนั้นนี้แล้วไปเปิดเปิดไปเปิดดูเขาดันไปรู้จักชีวิตเขาแล้วดันไปเห็นเขาแบบว่าอ้าวเขาเล่นเกมนี่หว่าเกมแนว เอฟ พี เอสด้วยยิงกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม โหถ้าพี่เซียนพูดมาอย่างนี้ก็ก็ผมก็ขยี้ผมก็
ได้เลยเอาเลยพี่เพราะผมแบบ
คือถ้าบอกว่าเกมเป็นสิ่งเร้า
อืม
ทำให้คนรู้สึกเฮ้ยเล่นเกมแล้วกูอยากฆ่าคนว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วอย่างที่ผมเคยบอก
อืม
เกมเป็นศิลปะที่เกิดมาทีหลังศิลปะทุกอย่างส่งผลต่อจิตใจและอารมณ์หมด
จิตใจใช่ ใช่
ดนตรีหนังสือหนังสือมีก่อน
อืม
ดี วี ดี แบบหลายร้อยปีอ่านหนังสือแล้วอยากออกไปฆ่าคนเพราะมันเป็นนิยายอ่ะนิยายฆ่าสังหารแล้วคุณโทษหนังสือเหรอหนังสือเป็นสิ่งเร้าพอฟังเพลงมันๆตื้อๆแล้วแบบกูอยากออกไปตีบัวลอยแล้วแบบอยากตี
อ่า เออ เออเออเออโอ้ยยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ที่ของขึ้นเลยนะโอ้โหวิ่งมาเอาดาบจะเสียบกันเลย
แล้วดนตรี ดุ แล้วดน แล้วดนตรีเป็นสิ่งเร้าเหรอ
เออ
ถ้าชีวิตคุณละเอียดอ่อนขนาดทุกอย่างแม่งเร้าคุณได้หมด
เออ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ไอ้สิ่งที่มาเล้าปัญหาอยู่ที่ตัวคนคือคุณจะโทษว่าไอ้เนี่ยเล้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 าแล้วคุณไม่คิดจะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตัวคุณเองหรือลูกหลานของคุณเหรอว่าเด็กคนนี้มีปัญหาหรือไม่มีปัญหา
อ่า อืมพูดดีพี่
เออคือเขามันมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างแม่งเป็นสิ่งเล้าเข้ามาแล้ว
อืมอืม
ห้ามมัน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 
อืมอืม
เราทำตรงนี้ที่เดียวง่ายกว่าตั้งเยอะนะ
ก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กของเราดีกว่า
ถูกต้อง มันต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเราเองอย่าไปใช้คำว่าเด็กเลยผู้ใหญ่ปัญญาอ่อนก็มี
โอ้ขอบคุณมาก
คือ คือผู้ใหญ่ที่แบบเล่นคือฟังหรือว่าอยากจะทำตามหรือคนคือเขาคนมันคือคนที่มีปัญหามันไม่ใช่ของพวกนี้มีปัญหามีคนอีกมากมายที่ฟังเพลงแล้วไม่ได้อยากจะฆ่าใครอ่านหนังสือแล้วก็ไม่ได้อยากจะไปข่มขืนใคร
อืม อืม <laughs> โอเค อ่า
อ่าแต่ไอหมอเนี่ยทำไมถึงมีเป็นเคสที่แบบหนึ่งในแสนหนึ่งในหมื่นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออคือมันต้องมาให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาคนคนนี้
อืม
อืมไม่ใช่มาปิดเสรีภาพของคนคนอื่น
อืม
พอไอ้นี่เป็นปัญหาทุกคนไม่ต้องฟังแล้วกันเพลง
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกอะผมว่ามันไม่ถูกอะ
ก็เอาเอาเป็นว่ามันตลกถึงขั้นอะไรรู้ไหมฮะก็จะมีเพื่อนนักข่าวนะครับเขาเขาเอาเสื้อคือคือทีมทีมงานขอขอโทษที่โฆษณานิดหนึ่ง โอ เอส เนี่ยฮะ Online Station เราเคยทำเสื้อโปรเจกต์ที่ชื่อว่าอ่า Game is not a crime Gaming is not a crime ก็คือเกมเราไม่เกมเราไม่ใช่นี่
ยังไม่มีสา อ่า ไม่อาชญากรไม่อาชญากรรมอืม
อ่าเสร็จแล้วอันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งที่เป็นนักข่าวก็ใส่ไปแล้วก็ไปเจอกับนักข่าวต่างประเทศว้ายภาษาเราก็
อืม
what the fuck เขาถามเลย
อืม
what ดับเบิลยู ที เอฟ เลย gaming นะ is crime เหรอบอกมันเป็นบ้านคุณมันเป็นอย่างนั้นเหรอคือเขางงมันเป็นเรื่องตลก
อ่า
เออเพราะว่าเนี่ยฮะกลับมาที่พี่กู้ก็คือเรามองเกมเป็นอะไรอ่ะบ้าหรือเปล่าคือต่างประเทศเขายังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเลยว่าเกมมันจะเป็นสิ่งเร้าได้นะฮะเอ้ยถ้างั้นถ้างั้นหรือหรือว่ามันหรือว่าพวกเขามองข้ามมาพี่ผมก็ยังเห็นเด็กพกปืนยิงกันในมหาลัยอะไรไม่ใช่พี่ฮะ
อ่า อ่า ใช่ครับมันหมายถึงเมืองนอกหรือเมืองไทย
เมืองนอกดิเมืองนอกเมืองไทยอย่าเพิ่งดิเมืองไทยอย่าเพิ่งดิไม่เอาดิใช่
เมืองนอกเมืองนอก เอาเออคนเมืองนอกผมว่าความเครียดเขาสูงคนบ้าเขาเยอะ
จริงๆแล้วผมผมจะสนับสนุนเรื่องของพี่เพราะส่วนใหญ่พอเขาสืบประวัติกันก็จะรู้ว่าเด็กคนนี้ส่วนใหญ่ชอบโดนแกล้งเออโดนแกล้งจนอดทนไม่ได้
อืม นั่นแหละมันก็คือมันมีปัญหาอย่างอื่นใช่ไหมล่ะมันไอ้นี่มันปลายเหตุปลายน้ำแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ต้นทางคือเด็กคนนี้มีปัญหาอะไร
อืมนั่น
เราจับกันไม่ถูกแต่แต่จะมาบอกว่านี่คือปัญหาของเรื่องเกมผมว่าบ้านเราแม่งจับไม่ถูก
อืม
<laughs> เยอะ
<laughs> โอเคโอเคโอเคเอาข้ามไปข้ามไปเอาเป็นว่าฟังไว้แล้วแล้วคิดเอาละกันว่ามันใช่หรือเปล่านะครับผมว่าเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้ขอโทษที่ย้อนกลับไปอ่าสนับสนุน
หลายเรื่อง เออ อืม
Tropico
ผมพอดีผมนึกคำจากหนังเรื่องหนึ่งได้
อ่ะอ่ะงั้นข้ามมาที่เรื่องเนี้ย
เขาบอกว่าเรื่อง American History X มั้ง
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าทำไมผมอธิษฐานหาพระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่ให้คำตอบ
โอ้พระเจ้าอันนี้แรงเลย
เขาบอกว่าเพราะคุณถามผิด
อ้าว
คือคำถามผิดคุณไม่มีวันได้คำตอบที่คุณตามหาหรอกแต่อันนั้นไว้คุยกันวันหลัง
เออ
เอาไว้คุยกันวันหลัง
อันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องของนามธรรมแล้วมันเป็นเรื่องของนามธรรมกับรูปธรรมแล้วอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ที่ที่เราคุยกันเรื่องถึงความรุนแรงนะกลับมาที่ความรุนแรงเนี่ย
อ่าอ่า อ่า ครับ
ผมว่าถ้าเกิดเป็นประเด็นนี้งั้น Tropico Five เนี่ยก็ก็ไม่เกี่ยวละเราอ่อนไหวเกินไปจนผู้ใหญ่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปชี้ช่องหรือมันไปทำอะไรไปสร้างสิ่งเร้าอีก
อืม ในเกมมีความความรุนแรงน้อยมากไม่มีเลยแทบไม่มีเลย
แต่ว่ามันไปเล่นเรื่องเกี่ยวกับการปกครองซึ่งมันก็โอเคก็ต้องยอมรับกันไปนะครับผมอ่ะแต่กลับมานิดหนึ่งกลับมาที่เรื่องของทหารต่อเอ่อผมได้เก็บความรู้จากพี่กู้อีกแล้วพี่กู้บอกว่าอเมริกาสองร้อยปีสร้างประเทศใช่ไหมฮะ
อ่า เจ็ดเจ็ดหกประกาศอิสรภาพ
โอ้โห ครับไม่เคยมี
ไม่เคยมีการปฏิวัติรัฐประหารเลยสักครั้งเดียวก็ไม่เคยมี
Why
ไม่นั่นน่ะสิใครช่วยไปใครช่วยทำวิจัยให้ผมหน่อยได้ไหมว่าทำไม
Why
คือมันสะท้อนถึงความคิดถึงรากเหง้าประวัติศาสตร์อะไรของเขาหรือเปล่า
ครับ ครับ
ผมก็ไม่รู้จริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่มันส่งผลมาจนทุกวันนี้มันคือมันคือศักดิ์ศรีของอาชีพเพราะทหารเป็นอาชีพถูกไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
มันทำให้ลูกหลานทหารคนที่เป็นทหารเดินอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจว่ามันคืออาชีพที่มีเกียรติ
ครับ
ไม่ใช่มีการเอามามาเที่ยวตามด่าตามหลังเขาเวลาเขาเดินผ่านก็ถุยน้ำลายใส่หลังเขาเวลาเขาเดินไปแล้วว่านี่มันทหารเฮงซวยหรือมันอะไรเงี้ยไม่มี
อื ม ครับ
อืม
ก็พูดกันตรงๆก็คือระดับจิตใจระดับความคิด
ผมอยากรู้เหมือนกันผมผมจะพยายามไปหาอ่านเพิ่มเติม
อืม ครับ
ว่าว่าทำไมเขาอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันทำไม่ได้
อืม
มันคือความผิดขั้นรุนแรงที่สุดหรืออะไร
ได้ครับ
อืม
โอเคฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารโดยภาพรวมนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับเกม
ครับ
ซึ่งผมอยากให้น้องๆเนี่ยสะท้อน ซึ่งดีจังเลยวันนี้เราคุยกันเนี่ย เราได้คุยกันหลายมุมมองมากโดยเฉพาะยิ่งยิ่งประเด็นความรุนแรงเนี่ยขอให้ผู้ใหญ่ทำความเข้าใจกับมันใหม่นะครับผม
ครับ ควรจะเป็นอย่างยิ่งครับ
อ่า แถมนิดนึงวันนี้เราไม่ไม่เราคุยกันหลาย title นะคุยกัน title ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อีกสัก title หนึ่งอันนี้ title อันนี้มันถูกคองลองคองทำหน่อย Halo Halo H A L O อ่านว่า
อ่า
Halo จริงๆอ่านว่า Halo ก็ได้นะฮะ แต่ว่าตามทับศัพท์แล้วค่อยอ่านว่า Halo และ Halo ครับ ถ้ามองในมุมมองทหารมันจะเป็นฝ่าย
คือผมเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆมันให้ให้ทุกคนฟังแล้วกัน
ได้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 ครับ
Halo เป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาวและและชาวโลกซึ่งรบกันทีนี้ว่าการออกรบของ
ครับ ครับ
ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยคือฝ่ายฝ่ายฝ่ายมนุษย์เนี่ย
ครับ
เขาถือว่ามันเป็นการมาอย่างถูกต้องคือไม่มีไม่มีการยึดอำนาจไม่มีการใช้กำลังทหารไปในทางที่ไม่เหมาะสมแต่มันคือการที่ทหารกองทัพได้รับอำนาจและความชอบธรรมจากรัฐบาล
ครับ อืม
จากคนที่ปกครองอาจจะเป็นสภาหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อ่า
แล้วมาตัดสินกันว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเราจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังทหารในการป้องกันเอกราชอธิปไตยอะไรก็ว่าไปและ
อืม ครับ ครับ
มอบหมายให้กองทัพนายพลดูแลและเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนจัดการไปเลยว่าคุณจะต้องไปรบกับใครอะไรยังไงใช้ทรัพยากรอะไรเท่าไหร่อันนี้คือถูกต้องซึ่งซึ่งมันมันไม่มันไม่ได้อิงอยู่กับความพอใจของใคร
อืม ครับ อืม
คือไม่มีใครมีอำนาจล้นฟ้ามาตราเดียวแล้วก็แบบ
อ่า
ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
อ่ายังไงเขาก็คือมีการคานมีการเบรกในตัวเองอยู่แล้วนี่นี่คือตัวอย่างว่าทหารที่อยู่ในวิดีโอเกมเนี่ยฝ่ายที่มาถูกต้องก็มีเราตัดเรื่องแอคชั่นเรื่องอะไรออกไปมันก็คือื
อืม ครับ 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 อ ม
มันก็คือการมาของอำนาจและระบบที่ถูก
อ๋อครับผม
นั่นเอง
<coughs> มาตราสี่สี่นะ <coughs> โอเค
โอ้จะเลี่ยงเลี่ยงนะ
อ่ะ <laughs> โอเคอ่ะฮะงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเราขำๆมันก็หลายเรื่องแล้วครับ
ครับ
ก็มีทั้งภาพที่ชัดเจน มีทั้งความรุนแรง
อืม
แล้วก็เรื่องกับระบบความเอ่อเรียกความมั่นคง
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ มันค่อนข้างอ่อนไหวหน่อยนะฮะ แต่อย่างที่ผมบอกเราพยายามคุยกันเรื่องเกม
อืม
เพื่อให้น้องๆเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วทหารเนี่ยกับเกมเนี่ยก็มีออกมาในหลายๆมุมมองนะ
ครับ ครับ
ให้น้องๆได้รู้จักกัน เสร็จแล้วทิ้งท้ายก่อนจะจบคลิปนี้เนี่ย คลิปแรกเราไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ พี่กู้อยากจะอธิบายหน่อยได้ไหมฮะ เรื่องเกี่ยวกับรูปแบบรายการของเรา ที่อยากให้พวกเขาเข้าใจ
อ่า คือด้วยความที่มันเป็นรายการใหม่นะครับเราก็นี่เพิ่งทำกันเทปที่สองก็อย่างที่บอก
ครับ ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ
อืม
มากและและอยากให้ทุกคนรับรู้มากที่สุดก็คือหนึ่งเราเรามีแมสเสจว่าเราต้องการจะสื่ออะไร
อ่า
และผมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากให้ทุกคนเอาไปคิด
ครับ
เอาไปคิดและโต้เถียงกันและถกเถียงกันและ
ครับ
ขาถามคานขัดแย้งกันด้วยเหตุผล
ได้หมดเลย
เอาให้เต็มที่จนสาแก่ใจว่าอะไรคือสิ่งที่เราเชื่อ
ใช่
และหลังจากนั้นก็คือเป็นทางเลือกของทุกคนแล้ว
ครับ
ว่าคุณจะเลือกใช้ชีวิต แล้วเอามาปรับใช้ได้ยังไง
อืม อืม
ในทางไหนผมมีความเห็นพี่เซียนก็มีความเห็น
อืม ครับ
เราจะไม่ตัดสินกันว่านี่สิ่งที่เราสิ่งที่ผมเชื่อหรือพี่เซียนเชื่อ
อืมครับ
ไม่มีถูกผิดสักวันหนึ่งเราอาจจะผิด
ครับ ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนเลือกเองเชื่อเองและเลือกทางเดินของตัวเองนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบเอาไว้
ครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่กู้ครับ โอเคฮะ ผมสรุปสั้นๆเลยนะครับ สั้นมาก เลือกเองเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่เลยคลิปนี้สร้างมาหรือคลิปที่แล้วสร้างมา
อืม ครับ และต่อต่อไปด้วย
แล้วแต่ต่อไปที่สร้างมาเพื่อให้น้องๆคิดเองครับ
อืม
ถ้าอยากเรียกโต้เถียง อยากพูดคุยเข้าคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ถ้าอยากพูดคุยกันต่อจะให้ครับไปต่อเลยฮะที่เอ่อ
ใช้เต็มที่
Facebook นะฮะที่เพจของ Paymax ก็ได้หรือถ้าชอบคลิปสนับสนุนพวกเราก็กดไลค์กด
ครับ
Subscribe แชร์กันให้เต็มที่
ครับ
นะครับ เราสองคนจะกลับมาใหม่ในทุกสิ้นเดือนนะสำหรับเราสองคนวันนี้ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ทำไมโดนคิ้วไป
<laughs>
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station